สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเย็นนะคะ ตอนนี้เป็นเวลาบ่าย 4 โมงแล้วนะคะ ยังกำลังจะไปเก็บบลูเบอร์รี่กันนะคะ วันนี้เดี๋ยวจะไปดูกันนะคะว่าบลูเบอร์รี่ของเอี้ยงนั้น ลูกเล็กหรือว่าลูกใหญ่นะคะ ตอนนี้เพิ่งออกเดินทางมาได้ประมาณแค่ยังไม่ถึงครึ่งทางนะคะหนทางยังอีกยาวไกลค่ะ เราไปกันเถอะค่ะ ค่ะแล้วก็เดินทางมาถึงป่าแล้วนะคะ เอี้ยงก็เปลี่ยนรองเท้าเรียบร้อยแล้วค่ะเป็นรองเท้าน้องบูธนะคะ แต่ว่าเอี้ยงลืมถุงเท้ายาวมานะคะ เมื่อกี้ตอนที่ขับรถเข้ามานะคะ มีรถคันหนึ่งค่ะ จอดอยู่ป่าที่พวกเอี้ยงไปดูเป็นป่าที่สองนะคะ ก็ไม่รู้ว่าเขาจะได้หรือเปล่านะคะ แต่ป่านั้นก็ลูกใหญ่อยู่นะคะ เสียดายมากเลยนะคะ ไม่เป็นไรค่ะ เราก็มาป่านี้ก่อนนะคะ เพราะว่าเรามาเก็บวันสุดครั้งแรกก็วันอาทิตย์ที่แล้วตอนนี้น่าจะโอแล้วค่ะเพราะว่าฝนตกมาได้2-3 วันแล้ว เดินกันดีกว่าค่ะ เราก็มาถึงแล้วนะคะ มาดูกันนะคะว่าจะมีให้เอี้ยงเก็บหรือเปล่ารู้ว่าเขาจะหายไปแล้ว เอ๊ะทำไมเหมือน โอเคอยู่นะคะ เหมือนจะได้นะคะอู้ลูกเดี๋ยวนะคะ มาถึงอันดับแรกใช่ไหมคะเอี้ยงก็ต้องกินก่อนนะคะ หวานนิดนึงค่ะ ลูกไม่ต้องใหญ่มากค่ะแต่หวานค่ะ โอเคนะคะ หวานหวานค่ะ อร่อยค่ะ กินไปแล้ว3 ลูกโอเคค่ะ นี่แหละค่ะ ตอนนี้เอี้ยงก็ เก็บอยู่ที่เดิมนะคะยังไม่ไปนะคะ ให้แกเก็บไปก่อนเอี้ยงก็เลยถ่ายวิดีโอไปพลางๆก่อนนะคะแล้วจะให้แกมาเป็นคน ถือกล้องให้เอี้ยงนะคะ แต่อยู่ที่นี่นะคะ เก็บแป๊บนึงนะคะนี่ ก็ รอบนี้มีแต่ลูกใหญ่จริงๆนะคะ ไม่ได้พูดเล่นนะคะ มาวันนี้นะคือ มีความสุขนะคะเนี่ย แต่ว่าตัก ก็ยังดีกว่าครั้งแรกที่มาค่ะครั้งแรกที่มาคือเขายังมีลูกเขียวๆอยู่ใช่ไหมคะ รอบนี้เหมือนเขาสุกหมดแล้วล่ะค่ะ เพราะว่า เขาเจอน้ำฝนนะคะฝนตกลงมา2-3 วันนี้คือ จากลูกเล็กๆนะคะ เหลือเชื่อนะคะ เป็นลูกใหญ่เลยนะคะ นี่ นี่นะคะไม่ไหนแล้วคะยังเก็บเกือบจะหมดแล้วค่ะเดี๋ยวต้องไปเก็บใหม่ให้มันหมดเลยนะคะค่ะ แล้วตอนนี้ก็เก็บเกือบจะได้ชั่วโมงหนึ่งแล้วนะคะ ก็จะมีแบบว่า มีหลงเหลืออยู่มั่งนะคะ ถ้ามันลูกเล็กจริงๆมันก็จะรอดตัวนี้ไปนะคะ ที่เก็บเขานะคะ ยังก็เก็บอยู่นะคะยังไม่ได้อู้นะคะ จะพามาดูนะคะว่า เก็บเกือบชั่วโมงหนึ่งนี้ได้เยอะแล้วขนาดไหน นี่นะคะ ยังคิดว่าดีกว่าวันงวด ครั้งที่แล้วนะคะเพราะครั้งที่แล้วนี่คือ ใบจะเยอะกว่านี้อีกนะคะ แล้วอันนี้เขาไม่เปียกด้วยนะคะ นี่นะคะ ยังไม่ได้อู้นะคะเอี้ยงจะเก็บ บริเวณนี้นะคะ มันจะมีต้นนี้ช่วยแบบให้ความร่มรื่นเขานะคะ เอี้ยงก็หักทิ้งมั่งละค่ะ ต้นนี้ไม่มีประโยชน์อะไรนะคะสำหรับเอี้ยง นู่นนะคะว้าย นี่นะคะ แกก็นั่งคุกเข่าอีกแล้วค่ะ เหมือนทุกครั้งเลยนะคะนี่ กำลังว่าจะ หนีไปจากจุ่มนี้ค่ะ แต่ก็มองมา อุ้ย ลูกใหญ่มากเลย ตักก่อนค่ะ ตักก่อน ปวดหลังค่ะ ก้มมากๆนี่ไม่ไหวแล้ว ต้องยืนอู้แล้วสักพักหนึ่งนี่ อู้นานก็ไม่ได้ค่ะ ก็กลัวตัวไอ้นี่ แต่เมื่อกี้เอี้ยงเห็นมีคนมาด้วยนะคะ ได้ยินเสียง ปิดประตูแล้วก็เขาก็เดินเข้ามานี่แหละค่ะ ปิดประตูลงแล้วเขาก็เดินเข้ามาในป่านี่แหละค่ะ ไม่รู้เขามาหาอะไรนะคะ สองคน แต่เขาน่าจะไปแล้วล่ะค่ะ เพราะว่าคิดว่าเห็นพวกเอี้ยงอยู่ ถ้าจะมาเก็บบลูเบอร์รี่ก็คงจะไม่ทันนะคะ คงจะคิดว่า เว้ย กูมาช้า <laughs> อะไรประมาณนี้นะคะ อันนี้คือ คิดเองเออเองนะคะ แต่ก็จริงๆนะคะ ตอนนี้ทุกป่าคือนี่แหละค่ะ ถ้าคนขยันเขาก็จะเข้าป่า มาหาเงิน ก็จริงๆนะคะ ขายได้เงินเป็นแสนจริงๆนะคะบลูเบอร์รี่นี้ เขาขายถังหนึ่งถังหนึ่ง 30 กิโลก็ขาย 50 ยูอย่างนี้นะคะ ถังประมาณนี้นะคะ ถังละ 50 กิโลกรัมอย่างนี้นะคะเขาขายกันละ 50 ยูใช่นะคะ ค่ะ ตอนนี้ปวดหลังนะคะ ยังก็เลยจะนั่งอู้โดยการ นั่งเก็บกินผลไม้นี่แหละค่ะ แต่รอบนี้เขาอร่อยจริงนะคะ ปวดหลังมากค่ะ ต้องนั่งอู้หน่อยหนึ่ง ได้ 3 ลิตร ได้ 3 ลิตรแล้วล่ะค่ะ จะเดา เพราะถ้าได้ 3 ลิตรก็โอเคนะคะ นี่ค่ะ ลูกเท่ากับ ถ้าบ้านเราก็บักเล็บแมวดีๆเนี่ยแหละค่ะ แต่ว่าบักเล็บแมวบ้านเรามันไม่หวานอย่างนี้นะสิคะ อันนี้มีประโยชน์มากเลยนะคะ เบอร์รี่ สดๆอย่างนี้เนี่ย ถ้าเป็นเบอร์รี่ฟาร์มนี่คือลูกเขาจะใหญ่กว่านี้หน่อยนึงนะคะ ยังทำงานต่อก่อนนะคะ คือ จุ่มนี้ใช่ไหมคะ ลูกโตมากเลยนะคะ เอี้ยงก็อยากจะเก็บให้หมดนะคะ แต่ก็ปวดหลังปวดหลังค่ะ ก้มๆเงยๆอยู่นี่ มองเข้าไปนู่นนะคะ ก็มีอีกอยู่นะคะ โอ้ย ปวดหลังหลายเด้อค่ะ เบิดคำสิพากย์อยู่นี่ สิอู้ก็บ่ได้แม่สู เอี้ยงก็อยากอู้นะคะ ดุย อร่อยดี น่าจะได้ 4 ลิตรแล้วค่ะ 4 ถึง 5 ลิตรแล้วนะคะ คิดว่า คิดในใจนะคะ เมื่อกี้นะคะ มีคนมา ที่ป่านี่ค่ะ กับเอี้ยงนะคะ เขาเดินมาดูอะไรไม่รู้ค่ะ ตอนแรกก็คิดว่าเขาจะไม่มาเก็บนะคะ เหมือนเขามาเดินดูค่ะ แต่พอเขาเจอเอี้ยงเก็บกันอยู่ เขาก็เลยไปนะคะ เอี้ยงเก็บต่อกันนะคะ ค่ะ แล้วเอี้ยงก็กลับมาถึงบ้านตอน 6 โมงนิดๆนะคะ ใช้เวลาเก็บอยู่ประมาณชั่วโมงกว่าๆนี่แหละค่ะ ยังคิดว่าน่าจะได้เยอะนะคะ วันนี้เห็นแกกะปริมาณไว้ที่ 7 ลิตรนะคะ ยังไม่ได้นับนะคะ มาถึงบ้านก็เลยมานั่งพักเหนื่อยก่อนนะคะ ปวดหลัง นี่แหละค่ะ อาบน้ำเสร็จก็เลยจะมาร่อนนะคะ แล้วก็จะทำการบรรจุในผลิตภัณฑ์นะคะ ก็ดูนะคะว่าจะถึง 7 ลิตรกันหรือเปล่านะคะ ถ้าได้ 7 ลิตรนี้ก็สบายเลยนะคะ ตอนที่อยู่ในป่าที่เอี้ยงบอกว่ามีคนมาดูใช่ไหมคะ แต่เขาไม่เก็บเพราะว่าพวกเอี้ยงเก็บไปก่อนนะคะ ก็เกือบแล้วค่ะ เกือบจะมีเพื่อนเก็บบลูเบอร์รี่ด้วยนะคะ นี่แต่เขากลับไปซะก่อน เขาคงคิดว่ามาช้ากว่าพวกเราแน่เลยนะคะ <laughs> ช่วยไม่ได้นะคะ ตอนนี้ เข้าป่านี่คือถ้ามีคนเก็บแล้วคนที่หลังจะไม่ คือเหมือนเขาจะไม่เข้าไปเลยค่ะ เพราะว่าเข้าไปก็ไม่มีอะไรให้เก็บแล้วนะคะ ยังทำการร่อนก่อนนะคะ ค่ะ แล้วนะคะ ผู้ช่วยเอี้ยงก็มาประจำที่แล้วนะคะ ยังคิดว่าเขาจะไม่มาซะแล้วนะคะ ผู้ช่วยคนนี้เนี่ยเอี้ยงคอยอยู่นะคะ แล้วนางก็มาแล้วค่ะ นางรู้เวลาทำงานของแม่ด้วยนะคะ นี่ ไปแล้วค่ะ มาโชว์ตัวแค่แป๊บเดียวเองค่ะ นี่แหละค่ะ ก็คือเอี้ยงทำความสะอาดอยู่ประมาณนี้นะคะ แล้วก็จะเห็นนะคะว่าลูกบางลูกก็จะมีลูกเล็กลูกโตนะคะ แต่ตรงขั้วที่มาต่อกับบลูเบอร์รี่เอี้ยงจะไม่เอาออกนะคะ บางทีเอาออกมันก็เละนะคะ อันนี้ก็คือเสร็จนี่นะคะ เอาลงไปแล้วรอบแรกนะคะ อันนี้รอบที่สองนะคะ ที่เอี้ยงใช้อันนี้ เขาเรียกว่าบ้านเราก็เหมือนกับฝัดข้าวนั่นแหละค่ะ ยังคิดไม่ออกบางทียังก็คิดออกนะคะคำพูดนี้ ยังนึกไม่ออกจริงค่ะ เดี๋ยวยังร่อนต่อ นี่ค่ะ เดี๋ยวยังร่อนต่อก่อนนะคะ และแล้วในที่สุดยังก็ร่อนเอาเศษใบไม้ เศษอะไรต่างๆ เสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้ก็เหลือแค่จะเทใส่ในถังสีฟ้าๆก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยจากถังนี้ไปใส่ในไอ้นี่ค่ะ เพราะอันนี้เป็นตัวชั่งตวงนะคะ ว่าได้กี่ลิตรนะคะ แต่ตอนนี้ยังนั่งพักเบรกอยู่นะคะ เหนื่อยหิวค่ะ ก็เลยเอาข้าวโพดแช่แข็งที่เขามีขายใช่ไหมคะ มาใส่เนยแล้วก็น้ำตาลค่ะ เข้าไมโครเวฟนั่งกินอยู่นี่แหละค่ะ หิวค่ะ ใช้พลังงานเยอะ เอี้ยงทำต่อก่อนนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูว่าได้กี่ลิตรนะคะ ตอนนี้ เอี้ยงทำงานเสร็จนะคะ ก็มีผู้ตรวจการมานั่งดูนะคะว่าทำดีมากเลยแม่จ๋า แล้วก็ตอนนี้ก็คือนี่นะคะ หลังจากที่ร่อนเศษใบไม้แล้วก็อันนี้ออกหมดแล้วใช่ไหมคะ ตอนนี้ได้ทั้งหมดอยู่ที่ 5 ลิตรนะคะ เพราะว่าอันนี้ถุงอย่างละครึ่ง อันนี้ถุงครึ่งลิตร ครึ่งลิตรค่ะ อันนี้เป็นถุง 1 ลิตรเลยนะคะ 5 ลิตรแล้วก็กับอีก 2 เดซิลิตรมั้งคะ ถ้ายังจำไม่ผิดนะคะ ก็โอเคนะคะ รวมกับของที่ไปเก็บมาเมื่อต้นเดือนนี้เองนะคะ อีกอยู่ในตู้เย็นช่องฟรีซนะคะ อีก 2 ลิตร ก็ตอนนี้ก็มีอยู่ 7 เดซิลิตรแล้ว ก็มีอยู่ 7 ลิตรนะคะ ก็ถือว่าเยอะนะคะ เดี๋ยวก็จะไปใหม่นะคะ ตอนนี้เอี้ยงก็จะต้องเอาเข้าช่องฟรีซค่ะ จะต้องไปเคลียร์ของในช่องฟรีซออกก่อนนะคะ แต่ว่าผู้ตรวจการก็กำลังมานั่งอยู่นะคะว่า ทำไมมันช้าจังเลย เราง่วงนอนนุช